สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอาชีวะสร้างอาชีพ เราเป็นสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ที่ตั้งใจให้ทุกท่านได้สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะการสร้างอาชีพคือแนวทางหลักของอาชีวศึกษา ซึ่งในครั้งนี้ของเราค่ะได้รวบรวมไว้หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ เพื่อให้ทุกคนได้เลือกแบบที่ชอบและแบบที่ใช่ แค่เสียเวลาแค่เพียงคลิกเดียวเท่านั้น ก็อาจทำให้ชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเลือกกันนะคะ ว่าจะเอารูปแบบไหนแนวไหนในสื่อการเรียนรู้ของเราค่ะ และขอแนะนำสิ่งดีๆ ว่าสำหรับอาชีวะสร้างอาชีพของเราครั้งนี้มีดีอย่างไร ตามไปชมกันเลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และกำลังคนอาชีวศึกษา จัดทำสื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษาอาชีวศึกษาสำหรับโครงการทางไกลผ่านดาวเทียม วังไกลกังวล ที่ต้องการสร้างโอกาส และส่งเสริมให้มีการเข้าถึงองค์ความรู้ในสาขาอาชีพ และวิชาชีพต่างๆสำหรับทุกคนแบบทุกที่ทุกเวลา โดยอาชีวศึกษานั้น เป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นการให้ความรู้ด้านอาชีพ และวิชาชีพโดยตรงอยู่แล้ว สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ อาชีวะสร้างอาชีพชุดนี้ จึงมุ่งเน้นการเรียนรู้แบบการนำไปใช้ได้จริง เกิดเป็นการสร้างรายได้ให้กับทุกคน เห็นไหมล่ะว่าการสร้างอาชีพเป็นสิ่งที่เราควรทำมากกว่า 1 อาชีพ และก็รายได้ที่เราควรสร้างมากกว่า 1 ช่องทางด้วย เพราะณปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ข้อมูลหรือช่องทางในการสร้างรายได้เนี่ยทุกคนสามารถหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเราอาชีวะสร้างอาชีพ คือสื่อการเรียนรู้ออนไลน์อีกหนึ่งช่องทาง ที่ตั้งใจให้ใจทุกคนได้สร้างอาชีพ สร้างรายได้มากกว่า 1 ช่องทาง รวมไปถึงการเรียนรู้ที่พร้อมจะมอบให้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลาเช่นกันค่ะ สื่ออาชีวะสร้างอาชีพชุดนี้นะคะ เราเลือกมาถ่ายทำกันหลากหลายอาชีพ เพื่อให้เป็นทางเลือก เผื่อให้เป็นแนวทางสำหรับทุกคน เพราะบางทีอาจจะมีหนึ่งในทั้งหมดที่จัดทำไปตรงกับสิ่งที่ทุกคนกำลังอยากเรียนรู้ก็ได้ค่ะ เช่น มีใครกำลังอยากขายอาหารอยู่ไหมคะ เรานำครูเชฟสายตรงอาหารเอเชียมาเปิดเผยสูตร ทั้งอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการหุงข้าวญี่ปุ่น การทำทงคัตสึ อาหารเกาหลีอย่างบิบิมบับ ครูเชฟมาสอนกันแบบที่เรียกว่าจับช้อนทำกันเลยทีเดียวค่ะ ย้ำว่าไม่ควรพลาด สายอาหารผ่านไป มาต่อกันที่สายความงามกันบ้าง ใครที่กำลังอยากเริ่มตัวเองไปเป็น makeup artist เริ่มจากแต่งตัวเองให้สวยแบบ everyday look และขยับไปรับงานแต่งหน้าบัณฑิตรับปริญญา เรามีครูพี่เบส เจ้าของรางวัลแชมป์แต่งหน้าประเทศไทยมาลงมือสอนให้ รับรองว่าแต่งออกมาสวยแน่นอนค่ะ และเมื่อประเทศไทยของเรากำลังบูมเรื่องการท่องเที่ยวแบบสุดๆ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลมา อีกหนึ่งอาชีพที่กำลังมาแรงและน่าสนใจมากก็คือบาร์เทนเดอร์หรือนักปรุงเครื่องดื่ม เราได้คุณครูอาชีวะที่ประกอบอาชีพนี้จริงๆ ที่มีทั้งความรู้และประสบการณ์ มาแชร์ความรู้และแบ่งปันสูตรเครื่องดื่ม ให้ได้ลองนำไปใช้เป็นแนวทาง เพราะอาชีพเฉพาะทางนี้กำลังเป็นที่ต้องการเลยค่ะ เมื่อพูดถึงอาชีพเฉพาะทาง เรามีอีกหนึ่งแนวทางมานำเสนอ เผื่อท่านจะลองนำไปปรับใช้ สร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ โดยเฉพาะเมื่อตอนนี้ น้องหมูเด้งซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทย ดังไกลทั่วโลก ยอดขายสินค้าที่ระลึกน้องหมูเด้งก็ขายดีเหลือเกิน เราจึงมีแนวทาง การเป็นช่างปั้นเซรามิก ที่นำเอาวิธีการปั้น การทำน้องหมูเด้งเซรามิก มาสอนกันแบบละเอียด โดยคุณครูอาชีวะจากราชบุรี ที่ตอนนี้งดปั้นโอ่งชั่วคราวเพราะออเดอร์น้องหมูเด้งเข้ารัวๆเลยค่ะ เอาใจหนุ่มๆสายช่างกันบ้างนะคะ ที่บอกเลยว่า อีกหนึ่งสาขางานช่าง ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานก็คือ ช่างเทคนิคอาคารสูง เพราะเดี๋ยวนี้ตึกสูงมีอยู่เต็มไปหมดทั่วประเทศไทย เราจึงทำสื่อเกี่ยวกับการเป็นช่างเทคนิคอาคารสูง ให้มาลองได้เรียนรู้ก่อนจะตัดสินใจเลือกเรียน เลือกสายอาชีพนี้ถูก ลองเข้าไปชมกันก่อนนะคะ
อีกหนึ่งองค์ความรู้ที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบัน ก็คือเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า ที่กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันมีการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้ามากมายหลายรุ่นบนท้องถนน สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือความต้องการช่างยานยนต์ไฟฟ้า เราจึงได้นำความรู้ทั้งภาพทฤษฎีในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า และการปฏิบัติลงมือทำกับของจริงที่มีใช้งานบนถนน รับรองว่ามีความน่าสนใจ และเนื้อหาที่อัดแน่นจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่สนใจแน่นอนค่ะ
และอาชีพสุดท้ายที่กำลังเป็นกระแสอันดับหนึ่งในโลกตอนนี้ หันไปทางไหนก็มีแต่การพูดถึง AI หรือเปล่าคะ เราเลยจัดมาให้ทุกคนได้ลองเรียนรู้กัน เพราะการรู้ทันโลก ตามทันเทคโนโลยี คือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ลองเข้ามาติดตามชมกันนะ ว่า AI ที่คนทั้งโลกพูดถึงคืออะไร และเราจะใช้งานเจ้า AI ให้เกิดประโยชน์กับเราได้อย่างไร สื่ออาชีวะสร้างอาชีพชุดนี้มีคำตอบให้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เพื่อการสร้างอาชีพสำหรับโครงการทางไกลผ่านดาวเทียม วังไกลกังวล ที่จัดทำขึ้นโดย ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และกำลังคนอาชีวศึกษา ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสื่อชุดนี้ จะช่วยสร้างประโยชน์ต่อทุกท่าน รวมไปถึงผู้บกพร่องทางการได้ยินทุกคน ที่กำลังได้ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเรา เพราะความเท่าเทียม และการเข้าถึงการศึกษาแบบทุกที่ทุกเวลาของทุกคน คือจุดหมายสำคัญของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพวกเรานะคะ กับอาชีวะสร้างอาชีพ ถ้าทุกคนเห็นว่าสื่อการเรียนรู้นี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนใกล้ตัวหรือคนที่เรารักด้วยนะคะ รวมไปถึงฝากกดติดตามช่องทางของเรา จะได้อัปเดตข่าวสารดีๆก่อนใคร รวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคน แล้ววันนี้ก็หมดหน้าที่ของรักแล้ว ไว้เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ